ออมสินปิดรับการยื่นกู้ผ่านแอป mymo ชั่วคราว สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเสนอข่าวคราวทางธนาคารออมสิน จะทำการปิดรับการยื่นกู้ผ่านแอป mymo ชั่วคราว ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาชมรายละเอียดกันในคลิปกันเลยค่ะ ตามที่ธนาคารออมสินได้เริ่มเปิดให้ประชาชนกดรับสิทธิ์ขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า บนแอป mymo มาตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสี่ นั้น พบว่ามีประชาชนจำนวนมากที่เข้ามากดรับสิทธิ์ขอกู้ธนาคารจึงขอแจ้งปิดให้บริการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านแอป mymo ชั่วคราว เพื่อดำเนินการอนุมัติคำขอสินเชื่อที่คงค้างอยู่กว่าแสนรายโดยเร็วที่สุด คาดว่าจะสามารถเปิดระบบให้เข้ากดรับสิทธิ์ได้อีกครั้ง ราวต้นสัปดาห์หน้า สำหรับผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว และยังไม่ได้ดำเนินการทำสัญญาผ่าน mymo ธนาคารจะขยายระยะเวลากดทำสัญญาผ่าน mymo ออกไปให้จนกว่าจะเปิดระบบอีกครั้ง ทั้งนี้โครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า กำหนดวงเงินให้กู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท วงเงินโครงการ หนึ่งหมื่น ล้านบาท รองรับการให้สินเชื่อแก่ประชาชนได้มากกว่า หนึ่ง ล้านราย ปัจจุบันเปิดให้ยื่นขอสินเชื่อผ่านแอป mymo ห้า ทำการที่ผ่านมา ธนาคารอนุมัติสินเชื่อให้ประชาชนแล้วจำนวนกว่า สองแสนห้าหมื่น ราย ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมทางช่องจะเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมในลำดับต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ